สวัสดียามสายๆที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้มาต้มกาแฟกันนะ ฝนตกมาตั้งแต่ช่วง หัวค่ำ ของเมื่อวานแล้วก็มาตกช่วงเช้าอีกนะ แล้วก็ ลงมาเรื่อยๆแห้งมาหลายวันนะ โชคดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ที่แบบ ได้มีฝนลงมาต้นไม้ที่เออแล้งร้อนมาหลายวันเนี่ยก็โอเคเลยช่วงนี้นะ กาแฟหอมๆได้ละนะ ได้กาแฟมาเราก็ จะได้ดื่มนะ นี่นะครับ เห็นไหมฝนหยดนิดๆหน่อยๆนะอเมริกาโน่ เดี๋ยวเอาไปผสมน้ำนะ ตอนนี้ออกมาเป็นเอสเปรสโซ่สองช็อตนะ จากหม้อต้มโมกาพอตสาม cup นะครับ เนี่ยนะ อ่า เป็นทิปิก้าจากโบลาเว่นหอมๆเลยนะฮะ ดีอากาศดีมากเลยวันนี้นะ ไม่ร้อนเลยนะ เพราะว่าฝนลงมานี่ ปาเข้าไปครึ่งวันแล้วนะ อย่างน้อยนะ ลงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะครับ จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย ก็ถือว่าเต็มๆนะสำหรับได้น้ำของวันนี้ ต้นไม้ก็ยังอยู่ไปอีกหลายวันได้สบายๆเลยนะ อ่า แล้วก็ระหว่างที่นั่งชมฝนเราก็ต้มกาแฟไปด้วยนะครับ ได้กาแฟอร่อยๆ มานั่งจิบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปเจือจางกับน้ำเปล่าเป็นอเมริกาโน่นะครับ ก็จะได้เป็นอเมริกาโน่หอมๆจากทิปิก้านะครับ โอเคครับเพื่อนวันนี้ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็สกัดได้เอสเปรสโซ่นะครับ เทลงในน้ำเลยเนาะ เป็นน้ำเปล่าเย็นๆนะครับ ก็จะได้เป็นอเมริกาโน่นะครับ พอเราเจือจางเอสเปรสโซ่ด้วยน้ำนะครับ กลายเป็นอเมริกาโน่แล้วนะ หอมๆเลยนะครับ ทิปิก้าจากโบลาเว่นนะครับ จะมีความหอมมากๆนะ เนี่ยนะครับ หนึ่งหม้อก็ได้สองช็อตเยอะเลย อันนี้เรานิดเดียวเองนะ ยังเหลืออีกเยอะเลย ดื่มได้หลายแก้วเลยนะครับผม สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับ กับกาแฟทิปิก้าหอมๆจากโบลาเว่นครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ ทิปิก้าหอมๆ